นะ อ่าทางด้านเสือเบิ้มนี่แฟนๆก็รู้จักกันดี แดงนี่ก็รู้จักกันดีนะฮะ เซียนยาว ลำซิ่ง อ่า
แดงนี่ก็คือพลักชัยนะครับ ว่าแก ดูยังหนุ่มนะครับ ทั้งคู่ก็ย่างเข้าสู่ปีที่สี่สิบสี่ครับ แดงนี่พลักชัยครับ น้ำเงินเอาเสือเบิ้ม ขนมจีนพสชตราเก้าเก้าห้านะครับ เป็นวิศวกรนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นวิศวกร แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวครับ มีเปิดร้านอาหารลาบเป็ด สามแยกนิกสันนะครับแถวแถวห้วยน้ำคำ แล้วก็มีขนมจีนพสชตาเก้าเก้าห้านะครับ นี่ขอบคุณพี่ดาบนายครับ รุ่นพี่ครับทางด้านของเสือเบิ้มน้ำเงินนี่ครับ อายุอานามห่างกันประมาณเกือบเกือบเจ็ดปีครับ แต่ว่าแดงในหน้าตาแกไปก่อนเลยครับ แต่ว่ารุ่นน้องเนี่ย เออรุ่นน้องรุ่นน้องแดงรุ่นน้องครับ ว่าพอบอกว่าหน้าตาไปก่อนแกส่งยิ้มให้เจ๊จินตนาครับทางฝั่งแดง ประเภทแบบของกำลังใจว่างั้นเถอะ แดงนี่พลักชัยนะครับ ทีมงาน รินมวยไทย นี่ทีมงานครูบอย น้ำเงินเสือเบิ้มทีมงานพี่ดับนายครับ โอ้ วันนี้ลุ้น ย้อนยุคนะครับ โอ้ซ้ายครับ หลักชัย ยกสองครับ ดูว่าทางเสือเบิ้มนี่ยังไม่ปล่อยของเลยครับ ยังไม่ปล่อยของครับทางเสือเบิ้ม รุ่นพี่ น้ำเงินเอาพลักชัยแดง โอ้มาแล้วมาแล้วของของของมาแล้วเสือเบิ้ม ยกช้า ไหวครับ อ่า เพชรสีขอเพชรเสียงทองกับทัพทีมดำปอสันติเพชรนาคินบุญใหญ่เก้าเก้านะครับเจอนินจาเต่าสอสิงห์บนพาครับ แล้วก็ไปดูยอดโพไซกับตะขาบเพชรเป็นคู่เอกเลยครับ ยกสามครับ ยกสามครับ แกมาดุเหลือเกินครับพลักชัย แต่ว่าดูทางเสือเบิ้มเนี่ยยังยังนิ่งครับยังนิ่ง เออโอ้ย เอาแล้ว หมอ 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 แตกไปครับแตกไปครับ ยังเหนียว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  โอ้ถ้าแตกเนี่ยถือว่าของจริงครับหลักชัย โอ้ยหกพัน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  ไม่ไม่ใช่ซ้อมนะนี่ของจริงครับ ของจริงของจริงของจริง มาแล้วมาแล้ว โอ้ย ว่าคุณย้อนยุคย้อนยุคย้อนยุค แต่ชกยังกับคู่เอกลุมพินีครับยังกับคู่เอกลุมพินี อ้าวอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการครับผู้ไทยสมศรีครับ บอกว่าไม่ใช่ปัญหาเอาต่อเอาต่อ แดงพลักชัยน้ำเงินเสือเบิ้มเสือเบิ้ม ฮึบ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  แยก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  แยกแยกแยก แฟนมวยที่เคารพแฟนพันธ์แท้ครับ คู่นี้ ชกได้ถูกใจ แฟน เสียงปรบมือดังๆก็มวยยก ครับแฟนๆครับปรบมือดังๆครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ นะ มาดูว่ามุมแดงครับพลักชัย น้ำเงินเสือเบิ้ม มาดูว่าทางพลักชัยนี่ครับ ทีมงานรีดมวยไทย หรือว่าทีมงานสอสมมุติเติมนี่ครับ น้ำเงินนี่ก็คือเสือเบิ้ม ของทีมพสชตารางเก้าเก้าห้านี่ครับ โอ้ยศอกครับ ทะเลาะทะเลาะทะเลาะ ทะเลาะ ทะเลาะ ไม่ลงไม่ลงไม่ลงครับพักชัย เอาไม่ลงครับ อึ๊บ พยายามใช้ศอกครับพักชัย ศอกครับ แต่ว่าน้ำเงินวันนี้มีเข่าครับ แกมีเข่ามาเสริมครับทางด้านของเสือเบิ้ม อ้าวแม่แกก็ถือว่า สู้เต็มเหนียวเลยครับพลักชัย นานๆจะออกมาเคลื่อนไหวนี่ครับ ฮึบ ฮึบอ้าวเอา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  หกพันหกพันหกพัน โอ้ รุ่นเก่าเก๋าลายทางครับเสือเบิ้มอ้าวมาคืนผลักชัย โอ้หมดยกหมดยกที่สี่หมดยกที่สี่ วันนี้ลุ้นนะครับ ทางด้านของเสือเบิ้ม ยกสี่ครับ ถือว่าร่างกายยังดีทั้งคู่ครับ ไม่มีหอบไม่มีเหนื่อยครับ อ้าวหกพันยกสุดท้ายอัดกันเลยครับแดงผลักชัยเสือเบิ้มน้ำเงินครับ แกแข็งแรงครับผลักชัยครับแกล็อกเอวล็อกล่างครับ เอา มาดูว่าจะ ได้ไหม ได้ไหมเอาผลักชัยแดง เสือเบิ้ม โอ้ยมาเอา มาแก สอบกำลังเยอะครับทางน้ำเงินโอ้ยมาแล้วซ้าย สองเม็ดครับเข่าในครับทางด้านของเสือเบิ้ม อ่า แกกะเอาให้ชัวร์แล้วครับ ตัวแข็งไปแล้วครับผลักชัย ไม่ได้เคลื่อนไหวนานเลยครับ แต่ว่าแก เรี่ยวแรงยังดีนะทางผลักชัยครับ น้ำเงินเสือเบิ้มเอา รอชูมือครับ
อาจารย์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 
แล้วก็ชูไปที่ผลักชัยครับ ชูไปที่เสือเบิ้มผลักชัยก็เรี่ยวแรงยังดีพรุ่งนี้ครับวันที่สิบห้านะครับนี่ทาง
เบิ้ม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 
เสือเบิ้มนี่จะไปเจอกับ บ้านทรายทองนะครับ วันที่ สิบหกนะครับที่นู่นละมูลนิธิหลวงปู่สวงแต่ว่าวันที่สิบห้า